เครื่องบินตกที่สุราษฎร์ ผู้โดยสาร หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน หนึ่งร้อยหนึ่ง คนเสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด ปีต่อมา เครื่องตกที่อินเดีย บรรทุก สองร้อยสี่สิบสอง ชีวิต สองร้อยสี่สิบเอ็ด คนไม่รอด แต่ในทั้งสองเหตุการณ์ มีคนรอดและเขานั่งที่ สิบเอ็ด เอ เหมือนกัน คนละประเทศ คนละเครื่องบิน คนละยุค แต่ที่นั่งเดียวกันกลับท้าทายความตายได้ถึงสองครั้ง สิบเอ็ด เอ มันคือที่นั่งแห่งโชคชะตา หรือคำสาปกันแน่ สิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เครื่องบินการบินไทย ที จี สองหกหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุตกที่สนามบินสุราษฎร์ธานี ท่ามกลางฝนกระหน่ำและทัศนวิสัยเลวร้าย ผู้โดยสารเสียชีวิต หนึ่งร้อยหนึ่ง คน แต่มีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ สิบเอ็ด เอ และรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ เขาคือเจมส์ เรื่องศักดิ์ลอยชูศักดิ์นักร้องดังแห่งยุค สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครื่องบินของสายการบิน แอร์อินเดีย เที่ยวบิน เอ ไอ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง พุ่งชนอาคารและระเบิดทันทีหลังเครื่องบินยกตัว ผู้เสียชีวิตทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ผู้รอดชีวิตคนเดียว และเขานั่งอยู่ที่ สิบเอ็ด เอ ชื่อของเขาคือ วิชวาส คุมา ราเมช ทำไมถึงเป็นที่นั่ง สิบเอ็ด เอ ทั้งในไทยและอินเดีย ยี่สิบเจ็ด ปีห่างกัน แต่ผู้รอดชีวิตกลับอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน บังเอิญ โชค หรือที่นั่งนี้กำลังบอกอะไรกับเราอยู่ ถ้าคุณขึ้นเครื่องครั้งหน้า แล้วเจอ สิบเอ็ด เอ ว่างอยู่ คุณจะเลือกไหม